อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีอะไรดีๆมาแนะนำเช่นเคยนะครับพอดีวันนี้ผมไปเจอเจ้าตัวนี้มานะครับ เป็นเจ้า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ Automotive นะครับ มันเขียนว่า Machine and Engine นะครับ Degreaser ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวที่แล้วที่ผมได้รีวิวไป ตัวนี้จะเป็นน้ำมันทำความสะอาดนะครับ พวกเขม่าน้ำมันดินที่ติดกับเครื่องยนต์นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวมาลองดู อันนี้ผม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 ลองฉีดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ผมได้ลองลองลองฉีดไปหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะฉีดอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับ ว่าอันเนี้ยมันทีแรกเนี่ยมันเป็นคราบเขม่าดินหมดเลยนะครับ เนี่ยครับน้ำมันดินหมดเลย ผมได้ทำการฉีดไปแล้ว มันมันเจ๋งมากครับ มันออกครับ เนี่ยครับ มันออกครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคมากๆเลยนะครับสำหรับรถที่อายุเก่าแล้วก็ตามสภาพรถนะครับ มีรอยรั่วซึมตามประเก็นตามซีลยางอะไรพวกนี้ตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมกับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ Specialist นะครับ Automotive นะครับ Machine and Engine Degreaser นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันสามารถล้างพวกคราบน้ำมันดินได้นะครับ ต่างๆ ถ้ายังไงก็หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ สวัสดีครับ